ทั้งหมด ตรง กับผมพลตรีธีรวัฒน์ จุลกุลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสองครับ ในของจังหวัดลำปางเนี่ยที่ยังให้เร่งรีบให้เสร็จไวมันก็ได้ใช้งบพัฒนาจังหวัดมาดำเนินการก่อสร้างประมาณห้าล้านบาท สุดท้ายนะครับก็อยู่ครับใช่
ที่ไปทำงานเรื่องผันเงินที่ลำปาง
ครับครับ ก็จะดำเนินการปรับปรุงทำประตูน้ำครับจุดเปิดน้ำตรงนี้สบายใจครับ
โอรัตน์นะครับพร้อมคณะครับ กระผมนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง วันนี้ในนามของประชาชนชาวลำปาง เรารู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งที่ท่านพร้อมคณะ ได้กรุณา เข้าตรวจเยี่ยมนะครับโครงการพระดำริกลางนะครับแต่เนื่องจากว่าพื้นที่นี้ถ้าสร้างอ่างเก็บน้ำขนาด ห้าแสน ลูกบาศก์เมตร
นะครับได้ให้สนับสนุนเรื่องงบประมาณเกี่ยวกับตัวเขื่อน ที่แจ้งไปว่ามีฝายต่างๆในลำน้ำเดิมเนี่ยห้าแห่งนะทางชลประทานลำปางก็จะมีการปรับปรุงนะครับเป็นแนวท่อแล้วก็ส่งไปตามฝายต่างๆเปิดเข้าฝายเพื่อเพื่อใช้น้ำในฤดูแล้งฤดูฝนด้วยนะครับตัวนี้มีฝายข้างล่างอยู่เจ็ดแห่งบ้านออกไป
ท่อนี้
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ไม่ไม่มีจุดปล่อยอื่นไหมหรือมีจุดปล่อย
มีมีครับมีมีปล่อยลงเข้าลำน้ำเดิมด้วยนี่เป็นแนวท่อแต่มี
ตรงตรงไหน กี่จุด
แนวท่อ
ข้างๆแนวท่อเนี่ย
มันก็จะมีทั้งหมดคือพื้นที่ถ้าตรงนั้นคือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไร่
ก็ไม่ใช่ว่าจะ ทรงเลือกเองตัดสินพระทัยเองดังนั้นโครงการพระราชดำริ ในระยะหลังๆ จึงเป็นเรื่องที่ ผู้นำราษฎร ในภูมิภาคต่างๆได้เขียน ขอพระราชทานขึ้นไป ที่เราเรียกว่า
ได้หลีกทางให้ลงไปลึก
ยันลงยันขึ้น
เฮ้ยมันร้อนนะขายป่ะนะ
อันนี้กัน โอเคครับอันนี้ครับ
จะมาปลูกป่านะครับ
แต่นี่น้ำดีมากถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ภาพอยู่ อันนี้นั่นก็